งาม แนวนั้นแล้วกันผู้นี้เอ้ยขั้นสติพร้อมกันกาขั้นปัญญา พร้อมกันเก ขั้นตาลับเจ้าเยี่ยมไหนขั้นตาไฟเจ้าเยี่ยมนอกขั้นบ่เป็นพร้อมกันออกขั้นแนวออกพร้อมกันสอน แนวนั้นแล้วกันเอาไว้ทั้งพี่โตตาแดงพี่แม่ ผู้ตาใหญ่ ได้โอ อ่าแนวนั้นล่ะกะลัดเอ้ยกายหลังจะสือว่ากล้ากายหน้าจะสือว่าล่วงสุพาน เฮ็ดแนวไหนมนผู้กล้ามาผู้เคยกันว่าโยยเคยแล้ว คาดว่าเป็นเสือแล้วกะ ไล่บ่ไล่เขากระตู้อยู่หันละเอ้ย บ่ได้เฮ็ดก็เยาะบ่ได้เฮ็ดจองย่องเอาสิเอิ้นว่าแมว อ้าวเจ้า จะแม่นม่วนล่ะ บัดสิเมื่อให้ม่วนบาดนี่ อ้าวลูกเอ้ย แล้วนั่นล่ะเลิกจะผัวจมยากเลิกจะป้าจมเศร้า ไปพบหน้าใส่กลางไปไก่ตาใส่ตู้ ให้อยู่ดีมีแห้ง บอยแพ้บ่เอื้อนบอยเผือกเมื่อบ้าน มาบักดำจะไปลอดตลาดมาบักดำบอยขึ้นเรือนเรือน ใกล้กระตั้งอ้อมกลางบ้านกระไล่ตี บ้านแสนปีพี่แสนสวยจนสู่จนตัวพาวเกินยาวจนตัวการ เป็นมีดดงกล้าเป็นผ้าดงพงเป็นด้ามอีเป็นปีผู้อาด เป็นด้ามมันจะเป็นอีเป็นปีไก่มาคุณเจ้าเป็นเจ้าสร้างไก่มาคุณเรือนไว้ แนวนั้นล่ะตัวเจ็บก็ได้ตัวไข้ก็ดีวิ่งเมืองกระซื้อ เขาก็ลือแล้วว่าตัวเจ้ายศใหญ่เขาก็ลือแล้วว่าตัวเจ้าเก่งหลาย เฮ็ดไปแล้วให้อยู่ดีมีแหง เฮ็ดไปแล้วพร้อมกันมันแสนปีพร้อมกันดีแสนสวยสุดสุดสุดตัวพาวเบอร์ยาวสุดตัวการได้เออ อ้าว ท่านพระจบขบวนสมควรแล้วกับพากันพ่อในมันม่วน แม่แย้ม มา ลำลาเจ้าน่ะ อ้าวพากันม่วนซ้ำท้าย ตีกันเก้าพี่น้องเอ้ย โอ้ย ม่วนหลายเด้ งามหลายดี ว่าสิเมื่อเขายังม่วนบาดนี้ มันคือบ่ม่วนแบบนี้ตั้งแต่เมื่อวานนะ อ่า แนวนั้นล่ะ
อ้าวข่วงกะล่างป่างกะแล้วเวียงวังสิแล้วทั่วลูกเอ้ยอานั่งจังหน่อยเด้อ
คักแต่เท่
เออแม่ขอเว้าขอจาเนี่ยจักเล็กพออยากก้อยจักหน่อยพอเข้าใจนะนะ
อันอาหมอแคนบอบี้
เออบ่หมอแกนค่อยไปบ่ได้ก็สิเป็นวินนะหมอแกน
กะยาดอกจ้าลำดีดอกกันละเจ้า
เอ อลูกคำกูก้นเอ้ย อ่ะนั่งเถอะก่อนลูกนั่งเถอะก่อนที่ตรงกันนั่งโลดลูกมาล่างอยู่เฮือนไผเฮือนมันนี่นะ ไม่ให้ผัวล่างให้ก็ได้ดอกก็เพียง
ชะอ่อนเพื่อนผู้มีผัวเด้นะโอ้ย
น่าสะเดาเสือไข่ดอกเพิ่นมีผู้ล่างให้
บ่ได้ยากกัน
เออกวางกะล่างปังกะแล้วเวียงวัง กะแล้วทั่ ลูกผู้คนเอ๋ยควงกะลางปางกะแล้วเฮานั้นกูสู่แนว ลูกเอ๋ยตะเวนลับป่าล้อน ผู้คนเอ๋ยตะเวนหล่อนอป่าเป่า ขันมาลูกและเต้าขันของคอยกะเต้าคือ ลูกบ้านมาเพิ่งเอ่ย ตกมาในมือนี้แม่สิบอกให้หลอน แม่สิสอนให้หูคู่บาง ตั้งแต่เก่าลูกคำเอ๋ย เหตุกับพวงคงกะแล้วขันคอยสิบอกนำ ลูกเอ้ยกันว่าพี่และน้องชุมเจ้าอยู่รถน้ำกัน ลูกคำเอ้ยอยู่น้ำกันรถในเฮือน ให้เบิ่งแยงกันเด้อหน่อย
เอาแม่ที่ยิ้มมาดี ดีใจแห้งบ่ค่ะ โอ้ย โอ้ยใจใหญ่ๆได้เป็นแม่จะให้ใจน้อยได้ ลูกคนนี้น้ำอบน้ำ
แม่สิบอกให้หลอน
ไม่อยากขี่ม้านะมาเฮ้ยเอาม้าขี่
แม่สิสอนน้อยอยู่ คันคู่บาตั้งแต่ก่อนลูก ท่านเห็นคู่ให้เจ้าก้มเห็นคู่บานั้นให้เจ้าเราโลดเราทาง
นี่นี่นี่เจ้านี่
คำเอ่ยคำ
แม่ไป
ท่านเอ่ยให้เจ้าเบิ่งน้องผู้อยู่ละในหง ท่านว่าเป็นสายให้เบิ่งกันละในบ้าน อย่าได้ซื้อน้องสาแท้ ขัดความดังได้ให้เฮงลูกเอ้ยเจ้าและคอยคอยและเจ้าลดลงเว้าลดต่อกัน
ใจแห้งเลยเนาะ
ให้มีใจมาจ่าลูกเอ้ยคันมีงานให้มาปรึกษากันไว้ เหตุจังไหนแล้วคันมีลูกโนหลายบ้าน คันมีหลานโนหลายที่ แบ่งปันโนบ้านนั้นลดปานนี้ทั้งคอยเหตุจังใด คันคอยมาเมื่อนี้เต็มจิตไม่ทำให้ คันแม่มาเมื่อนี้ คำแใจ แม่มา แต่ง ลูกเอ้ยคิดว่ารันแม่ได้หาไม้ไปบ่ทันแม่ได้หารถมาใส่เวียกตำตีเวียกตำไตขั้นตนคอยมาซอยสู้ ขั้นว่าเฮ็ดแล้วเร็ว ลูกเอ้ยเวียงเล็กบอยไผ่มาทองลูกแม่เอ้ยคู่คนเดือ กันเวียงทองบ่ให้ไผ่ลงมาสาวนางและสาวน้อง ลูกคำเอ้ยให้เจ้าอยู่ล้วนๆคิ้ววันโหลดผู้คน ขันยาวไปทั้งหน้า
พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ดิ
โพสีคำให้ไปแวลุยไปกินข้าวเล่น้ำน้ำคอยจำเตาทุก ลูกคำเอ้ยขันเจ้าได้กินสี
ดีใจหลายนะแม่เอ้ยลูก
ให้เจ้าพาเมื่อน้ำกา มาเพื่อเอ้ยขันเจ้าได้กินปลาให้พาเมื่อนอนน้ำแห้ง เวลาพูดสีดี สีได้นอนค่อยทาทางเฮือนเบิ่งลูกอ่อน ลูกเอ้ยคิดเบิ่งดู ยามลูกเอิญแม่กะขาน ยามลูกวานแม่กะซอยมีเวียงแม่ป้าปล่อยได้ขันมาซอยเจ้ากูสู่เดียว ลูกคำเอ้ยให้ดีจิตนอนทางในได้ดู เฮ็ดแล้วแล้วให้ดีใจลดกูยางโอ้ยบ่ให้คิดคะแนวแปลวอยู่รอในสวง คำโอ้ยให้เจ้าคำที่นูนให้เจ้าคู่นอนที่นั่งการเบิ่งลูกในซานหลานในห้องเพื่อนซานให้เจ้าหู โอ้ยนะ สาธุมื่อนี้เวียงเล็กกะทอง เวียงทองกะแล้วยกขึ้นหอโยกขึ้นห้านเสาพระได้ขึ้นบนขึ้นหอแล้วให้บิดอ่อนซ้อน ขึ้นหอแล้วให้เจ้านอนอุ้มสุ่มตุ้มลูกน้อยหลานหลาให้อยู่ดีเด้อลูกเจ้าให้ในเฮือนซอยกันบึงลูกเจ้าให้ในบ้านซอยกันอ่อยเด้อสาธุเว้าหลายมันแน่นอกแน่นใจได้ลูกเอ้ย
เออนั่นน่ะเป็นเอ้ย
แม่นะบ่คือหมู่
คำที่หนึ่งคูณที่อยู่พังเอาไว้อีแม่เว้า
สาธุ
อย่าได้ลืมคุณเจ้าบิดาพ่อแม่เพิ่นเบิ่งถ้วยแกงเพิ่นแยงถ้วยข้าวยกใส่เก้าเท้าใส่หัว เพิ่นเลี้ยงมาพาใหญ่เพิ่นเลี้ยงเฮาจังสูงเพิ่นจูงเฮาจังใหญ่ได้ แนวนั้นล่ะพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นเว้าพากันจื้อเอาไว้จำเอาไว้ เฮ็ดตามเพื่อบอกกะลอนสอนกะแจ้งแหละอายุดีมีแฮงทั้งอีแม่ก็คือกันอีลูกก็คือกันเด้อ
สาธุ
เออ อีกชั่วโมงข้างหน้านี่พากันถือเลข
ใครจะเป็นหมูเป็นจ่า
บ่เฮิงเนาะ จะออกหูไหนก็ท่าเบิ่งนะ
อย่าฟ้าเมื่อนะหนูรุ่นนำกันก่อน
ให้อยู่กับกันก่อนเหรอ
ให้อยู่กับกัน
บายบายจุ๊บจุ๊บ
อย่าฟ้าเมื่อถ้ารุ่นก่อน
นั่น อันนั้นก็เอาเด้อของเธอเด้อ เออนั่นแหละ
เล็กยังบ่ออกสิเมื่อป้าจากไหน เล็กออกก่อน
แต่นั่นล่ะเอ้ยน้อง